เรียบร้อยครับเก้าหลักครับจัดมาเรียบร้อยแล้วผม สองหมื่น บาทนะผม อ่ะโอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเศรษฐกิจนะครับผมวันนี้วันที่สิบหกนะครับมาลุ้นกันครับวันนี้เราจะโดนหวยแดกไหมนะครับผม <laughs> เออนะฮะวันนี้ซัดไปหลายพันเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา ชัวร์ๆก่อนละกันจัดไปหนึ่งร้อยที่น้ำเงินนะครับผมเออนะครับผมซื้อหวยไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าครับแต่แทงบาร์เนี่ยกูถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะมาเล่นขำๆนะครับผมทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมกับการอ่านเค้าไพ่ขั้นเทพเออ เนื้อครับไม้นี้ครับเปิดมาครับผม player ศูนย์แต้มครับ banker ศูนย์แต้มเราเปิดมากี่แต้มฮะเราจั่วมาโอเคเราแปดหลังครับแดกเรียบร้อยครับเออมาแล้วผมสองร้อยบาทแรกกินมานิ่มๆกินมายาวๆแล้วผมตอนนี้เออจัดมาเรียบร้อยแล้วผมหนึ่งร้อยบาทแรกไปกันต่อนะครับผมตอนนี้นะครับ <coughs> ดูจากเขาให้นะฮะ สามเกลอบอกว่าให้ไปแดงหมดเลยนะครับผมขึ้นสามเกลอขึ้นแดงสามตัวหมดเลยนะครับอ่ะผมใส่แดงหมดเลยแล้วกันนะครับสองร้อยบาทนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสูตรไม่ต้องครับเดี๋ยวเสียว่างๆนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจัดให้เลยแล้วกันนะครับผมเอาเป็นในโทรศัพท์เลยแล้วกันหลายคนถามว่าเสียครับถ้ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเล่นกับเสียได้ไหมครับเล่นได้ครับผมไม่ได้เล่นกับผมได้อย่างเดียวครับเล่นตามสูตรก็ได้นะเปิดมากี่แต้มครับเปิดมาเขาหกแต้มเราเปิดมาโอเคเรียบร้อยแล้วเจ็ดแต้มครับผมแดกมาเรียบร้อยแล้วสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับไปกันต่อนะผมสามเกลอบอกว่าให้ไปน้ำเงินหมดเลยครับเห็นไหมครับคุณเห็นเขาไพ่สามสามสามอันด้านล่างไหมครับน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเราดูตัวปัจจุบันล่าสุดที่มันเด้งขึ้นมานะครับแล้วเราจะแทงตามนะครับผมสามเกลอบอกว่าน้ำเงินสามช่องเลยเพราะฉะนั้นเราจัดน้ำเงินเลยครับผมอัดไปเต็มที่เลยนะครับผมสามร้อยใส่เศษต่ออีกนะครับผมอ่ะ ใส่อีกแปดสิบบาทนะครับผมโอเคมา ครับผมจัดไปครับผมน้ำเงินสามร้อยแปดสิบบาทครับมาดูกันครับไม้เนี้ยเปิดมากี่แต้มฮะกี่แต้มครับเราเปิดมาโอเคเราสิบแต้มครับเราเปิดมาโอเคเรียบร้อยครับผมเราบอดฮะเขาว่าไงเราจั่วกี่หลังฮะเราจั่วศูนย์เราจั่วเก้าแต้มครับโอ้โหยเก๊กโอ้โห เขาก็จั่วเก้ามาเหมือนกันว่าโอ้โหไม้นี้แม่ย้อยไม่ได้นะ ถ้าเสมอนะครับผมขอรอก่อนดีกว่าวะผมขอรอดีก่อนดีกว่าวะนะครับมันเสมอนะฮะ อืม นะครับผม ไม้เนี่ยจริงๆนะมีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับผมที่จะออกเป็น banker นะผมว่านะ แต่ว่าผม ผมเชื่อสามเกลอไงสามเกลอมันบอกให้ไปน้ำเงินแต่ว่าถามว่ามีโอกาสจะออก banker ไหมมันมีมากๆเลยเพราะทุกคนเห็นป่ะว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะเจอน้ำเงินสี่อ่ะมันเจอแดงสองมาก่อนแล้วผมคิดว่ามันน่าจะออกแดงสองมาให้ balance กันแล้วมันถึงจะออกมาเป็นเค้าไพ่ปกติเหมือนเดิมนะครับสามแต้มครับโอเคแดงว่ายังไงครับแดงว่ายังไงโอ้โหเยแค่ แดงหกแต้มว่ะเออกูว่าละนะครับพยายามเล่นแบบนี้นะไม้ไหนมันมั่นใจไม่ต้องลงนะครับผมเอาไม้ที่มั่นใจเท่านั้นนะครับเอาไม้ที่มั่นใจเท่านั้น นะค่อยเล่นนะครับ นะครับไม้นี้ผมคิดว่าผมคงน่าจะไปต่อที่แดงว่ะ นะครับน่าจะไหลแดงนะครับ ขอไพ่สามเกลอนะครับน้ำเงินแดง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 น้ำเงินโอเคตัวทึบตัวโป่งบอกว่าให้ไปแดงนะส่วนเขาไพ่ไม่ขีดบอกให้ไปน้ำเงินนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อเจ้าตัวเค้าไพ่สามเกลอนะครับผมผมจะแทงแดงนะครับผมอ่ะใส่เศษไปด้วยครับผม เอาไม่ได้กดกดไม่ได้เอาเวรกรรมเอาโหเฮียเอ้ย แม่ย้อยไม่ติดว่ะ สามแต้มครับเขาว่ายังไงครับเขาว่ายังไงครับเขาเราเปิดมาหกแต้มครับเขาเปิดโค้งไปโค้งไปโอ้โหเฮียสวยงามสัตว์อะเสียดายลงไม่ทัน แม่งเอ้ยหมดแต่นั่งใส่เศษเนี่ยลงไม่ทันว่ะทุกคน <laughs> นะครับลงหมดแต่ลงใส่เศษเนี่ยผมลงไม่ทันจริงๆนะเนี่ยอืม นะครับผมคิดว่าน่าจะต่อว่ะ น่าจะแดงต่อนะครับสามเกลือก็บอกให้ไปแดงต่อนะครับอ่ะผมใส่เลยแล้วกันนะครับไม่รีรอครับเดี๋ยวลงไม่ทันอีกนะครับสังเกตไหมครับตัวทึบและก็ไม้ขีดบอกว่าให้ไปแดงส่วนเขาให้ตัวโป่งบอกว่าให้ไปน้ำเงินเพราะฉะนั้นเราจะเชื่อเสียงข้างมากเป็นหลักเสียงข้างมากบอกว่าให้แทงแดงเราใส่แดงแล้วสามร้อยเก้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบบาทจัดไว้ที่แบงเกอร์นะมาดูกันครับไม้นี้ฮะ ไม้นี้ฮะไม้นี้ฮะ <coughs> เปิดมาครับหกเขาหกแต้มครับเราเปิดมาเรียบร้อยครับเราเจ็ดแต้มครับแดกมาเรียบร้อยแล้วเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะผมเออนะครับนะครับตอนนี้นะผมถึงแนวตัดแล้วนะถึงแนวตัดแล้วนะผมสี่ตัดสี่นะผมสี่ตัดสี่เพราะฉะนั้นครับไม้นี้นะเดี๋ยวเสียขอจ้ำแล้วกันจ้ำไปลงน้ำเงินแล้วกันนะผม ตอนนี้นะครับถึงแนวตัดของเขาให้แล้วนะผมอ่ะไปครับจัดไปครับวัยรุ่นครับจัดไปเจ็ดร้อยบาทที่ player นะครับวันนี้ฝากเงินมาแค่หนึ่งร้อยบาทครับมาดูครับมาอ่าหนึ่งร้อยบาทนี้จะงอกเงยไปทั้งหมดกี่บาทแบบไม่ใช้สูตรนะฮะ นะครับสำหรับใครครับผมสนใจมาเล่นด้วยกันมาบวกด้วยกันนะครับแอดไลน์มาได้เลยที่ @kt แปดแปด นะครับผมสอนอ่านเค้าไพ่ฟรีพร้อมเทคนิคการทำกำไรฟรีจากบาคาร่าปี สองพันยี่สิบ นี้โกงใหม่เรียบร้อยครับผมแดกมาอีกแล้วนะผมเจ็ดแต้มแดกหัวให้ครับผมเออนะครับผมจัดมาแล้วอีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะอีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะผมนิ่มๆเลยนับจากทุนแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองตอนนี้บวกมาเรียบร้อยแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมลองกันเด้งแป๊บหนึ่งนะเออมาแล้วผมเห็นยอดเงินในบัญชีไหม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดบาทจุดห้าสิบสตางค์ นับไม้นี้ครับผมผมไม่มั่นใจว่ะทุกคน เค้าไพ่มันเพิ่งเกิดอ่ะพอมันตัดมาใช่ป่ะตรงเนี้ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะออกอะไร นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ผมหน้าผมจะขอ free game ไปก่อนแล้วกัน นะเดี๋ยวขอ free game ไปก่อนแล้วกันนะผมยังไม่เล่นในไม้นี้นะครับเพราะว่า ไม่มั่นใจครับเออ อ่ะ free game มาครับอีหมวย ขอดูหน่อยฮะขอดูหน่อยครับเปิดมาหกแต้มครับหกแต้มครับถ้าส่วนตัวผมจะแทงน้ำเงินนะส่วนตัวนะส่วนตัวผมจะแทงน้ำเงินนะโอ้โหเยเคดีนะไม่แทง อืมป๊อกเก้าว่ะ โอเค ไปกันต่อครับไปกันต่อครับผมมา ตอนนี้ดูทรงน้ำเงินเหมือนน้ำเงินจะลอยนะฮะ น้ำเงินจะลอยนะครับผม เพราะฉะนั้นครับไม้นี้ครับเดี๋ยวเสียขอจัดแดงเลยนับจัดแดงไปเลยครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมมาดูกันครับไม้นี้ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทของเราจะงอกเงยไปทั้งหมดกี่บาทนะตอนนี้เราเดินทางมาพอสมควรแล้วนะผมทุนแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองปกติไม่เคยทำทุนต่ำขนาดนี้มาก่อนเลยเออ นะปกติอย่างสามร้อย ห้าร้อยเนี่ยว่าไปวันนี้เนี่ยเล่นมาแบบตลกแล้วทุนหนึ่งร้อยบาทวันที่หวยจะแดกไหม นะผมคิดว่าซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับแต่ว่าเป็นลอตเตอรี่ที่เราคุมความเสี่ยงเองได้ครับผมเออมาอีกแล้วปอกเก้าครับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทครับแดกมาง่ายๆแดกมารัวๆเลยนับแดกมาง่ายๆแดกมารัวๆเลยนะครับผมไปกันต่อครับผมขอย้ำแดงต่อเลยแล้วกัน นะครับเขาไพ่สามเกลือบอกให้ไปแดงต่อนะครับเขาไพ่ตัวทึบบอกว่าน้ำเงินเขาไพ่ตัวโป่งเขาไพ่ไม่ขีดบอกว่าไปแดงนะครับโอเคมาเพราะฉะนั้นครับเราเชื่อเสียงข้างมากครับเดี๋ยวเราจัดแดงกันต่อเลยนะครับผมมาครับไม้นี้เดี๋ยวผมขอซัดแดงเลยละกันนะครับอัดไปเลยครับผม สองพัน ใส่เศษไปต่อนะครับอ่ะ ใส่เศษต่ออีกห้าร้อยบาทโอเคกดโอเคมาครับผม สองพันห้าร้อย บาทที่ banker ครับมาดูครับหมูหรือจ่างครับได้หรือเสียครับคนสวยจั่วดีๆจั่วงามๆครับเปิดมาครับเขาบอดครับเขาเปิดมาหกแต้มเราเปิดมาเราโอ้โหเยเก้เราบอดว่ะเราจั่วอะไรมาเราจั่วเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าโอเคครับเราจั่วแปดหลังครับแดกเรียบร้อยครับอีก สี่พันแปดร้อย นะเออ นะครับบวกง่ายๆเลยแบบนี้นะครับผม มาครับมากันต่อครับผมมา ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาแล้วนะครับ จะหมื่นหนึ่งแล้วใส่เลยครับ ห้าพัน ที่น้ำเงินต่อนะ ห้าพัน ที่น้ำเงินต่อนะครับตอนนี้เขาไพ่กำลังเป็นกู๊ดโรสนะแดงสามตัวตัดมาที่น้ำเงินสองตัวนะผมคิดว่าไม้นี้น่าจะออกน้ำเงินอีกหนึ่งตัวให้มัน balance กันนะครับผม แล้วเปิดมาไม้นี้ครับ ห้าพัน บาทแล้วผมสามแต้มครับเราเปิดมากี่แต้มฮะกี่แต้มครับผมโอเคครับเรียบร้อยครับปอกเก้าครับแดกมาเรียบร้อยครับผมเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับตอนนี้จัดมาแล้วครับ หนึ่งหมื่น บาทนะผมแต่ทุนแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมตอนนี้ครับมาผมขอไม้สุดท้ายแล้วกันนะครับผมมาดูกันสถิตินี้หนึ่งร้อยจะบวก สองหมื่น ได้จริงไหมนะผมขออีก หนึ่งหมื่น แล้วกันนะครับจัดไปต่อครับย้ำต่อที่ player ต่ออีก หนึ่งหมื่น บาทนับจัดไปต่อที่ player อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมมาดูครับไม้สุดท้ายนี้ครับถ้าได้แล้วผมเลิกแล้วผมถอนเงินเลยทุนหนึ่งร้อยบาทผมกำไร สองหมื่น นี่คือคุ้มสุดๆแล้วนับโดยการไม่ใช้สูตรเลยเทคนิคการอ่านของไพ่แบบล้วนๆเลยใครสนใจเทคนิคฟรีพร้อมกลุ่มนำเล่นฟรีนะครับแอดไลน์มาได้เลยที่แอดด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับเรียบร้อยครับเก้าหลักครับจัดมาเรียบร้อยแล้วผม สองหมื่น บาทนะครับผมสำหรับใครสนใจเล่นด้วยกันนะครับผมแคปหน้าจอตัวนี้ไว้เป็นหลักฐานได้เลยครับและแอดไลน์มารับเทคนิคฟรีพร้อมสูตรฟรีและกลุ่มนำเล่นฟรีได้ที่ @kt แปดแปด @kt แปดแปด นะครับผมอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไปถอนเงินแล้วไปใช้ตังค์ก่อนนะต่อให้วันนี้หวยแดกยังไงไม่รู้แล้วไม่สนแล้วไม่เป็นไรอะอย่างน้อยกูได้วันนี้แล้ว สองหมื่น บาทนะเออนะไปก่อนนะผมสวัสดีครับ